สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามเพจของหจกเทียนชัย สองห้าสองหก นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาท่านมาชมของใหม่นะครับ มาในทีมงานของเทียนชัย สองห้าสองหก เสริมทัพอีกที่ สนามบินนานาชาติอำเภอสมเด็จจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นะครับมาดูเจ้า แคท นะครับ ใหม่ป้ายแดงครับ ของเทียนชัย สองห้าสองหก เนี่ยทีมงานผู้นำส่งครับ ค่อยๆเบาๆครับ เสริมทัพของเทียนชัยสองห้าสองหกนะครับ ลงแล้วนะครับ ลงแล้วลงแล้วนะครับเสริมทัพของเทียนชัยสองห้าสองหกครับ โดยเสียจุ้ยครับ นะครับ เสริมทัพเพื่อกำลังงานนะครับครับ เพื่อพลังแห่งเทียนชัยนะครับ เนี่ยครับรถนำส่ง ครับ นะครับซึ่งขณะนี้นะครับเราอยู่ที่ที่บริเวณ ทิศเหนือของสนามบิน นะครับเพิ่งกำลังก่อสร้างต่อเติมนะครับเพื่อเพื่อให้ขยายความยาวความกว้างออกมาเพิ่มอีกนะครับทางเสี่ยจุ้ยจึงได้นำเจ้าแคท ป้ายแดงมาอีกหนึ่งคัน นะครับ เพื่อเป็นการเสริมทัพเสริมพลังให้กับเทียนชัยสองห้าสองหก นะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีนะครับคลิปหน้าพบกับเทียนชัยสองห้าสองหกใหม่คลิปนี้ลาท่านไปก่อนสวัสดีครับ